สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูเบ็ดราวนะครับ ได้ราวไว้เมื่อคืนนะครับ แต่คืนไม่ได้ใส่นะครับ มาค่ำเลยครับ เป็นในป่านี่นะครับ คือหญ้ามันแห้งเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ผมเดินถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เนี่ยครับผม ก็คือเป็นป่าครับ มีหญ้าอยู่นิด เป็นหญ้านะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมครับ กะทงกับเหยื่อสายไก่นะครับผม ได้สายไก่มาจากหลาดนะครับ ประมาณ 50 กว่าตานะครับ เบ็ด ก็มีคนอื่นมาเหลาอยู่ด้วยนะครับ เราก็มุ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เงียบจังนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะมีปลาไหม ปลามีนะครับ แต่ไม่รู้จะกินไม่กินนะครับผม นี่ก็คือสายเบ็ดนะครับ สายเขียวๆ ผมไม่รู้ของใครนะครับผม ก็มีคนมาหากันเยอะนะครับ เนี่ยครับ ของผมพอแค่ถุงนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว สีสวยครับ น่ารักเลย ตอนน้ำแห้งนี่ครับ ปลาปีที่แล้วพอได้เอาตอนน้ำแห้งมาซุ่มเอาครับ เนี่ยไม่รู้ของใครครับ เงียบจังนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะกินไหมนะครับ เนี่ยสายไก่นะครับ ไม่รู้ว่าจะแห้วเหมือนเดิมไหม นี่เดี๋ยวผมสายไก่มาคือ นี่นะครับผม โอ้ น้ำประมาณหัวเข่านะครับ เงียบจังนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินดูไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ ถึงก็ค่อยมาเก็บทีเดียวนะครับผม ได้ไม่ได้ไม่คือ ไม่กินเลยนะครับผม โอ้ ไม่กินเลยครับผม ไม่กินเลยนะครับ สักตัวก็ยังดี โอ้ ไม่กินเหยื่อเลยครับ นี่ โอ้ เหยื่อยังอยู่ อ๋อ ได้แล้วครับหนึ่งตัว นี่ครับ ก็เดี๋ยว ตัวนี้กลืนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับนะ มันไม่หลุดหรอกครับ เพราะว่ามันกลืน ตัวที่หนึ่งได้แล้วนะครับ แต่เห็นว่าเป็นปลามั้งนะครับ หนึ่งตัว ปลานี่หลุดนะครับนะ เราจะกินแล้วหลุด นี่ครับผม ไม่ดิ้นเลยครับ โอ้ ตรงนู้นเห็นดิ้นอยู่ ไม่รู้ใช่ไหม แต่น่าไม่ใช่นะครับ โอ้ ไม่กินเลย ปลาเยอะครับในนี้ มวน อันนี้เหยื่อหมด ตัวที่สองนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองนะครับผม ทีนี้ได้สองตัวแล้วนะครับ นี่เหยื่อหมดนะครับ ถ้าเมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับผม เพราะว่ามาดึกแล้วเมื่อคืน เกือบ 3 ทุ่มแล้วครับ เสร็จ ที่สอง อันนี้ทีนี้ได้สองตัวแล้วนะครับ อันนี้หลอกจ้ะ เอาไป ว่าได้สักตัวด้วยไหม เนี่ยหมดเพ่ครับผม อีกแล้วก็ เหยื่อหมดนะครับผม พามาจะสั้นน้อยนะครับ มาคนเดียว ดินมันไม่มือครับ ว่าไง ว่าไง ไม่ได้ แต่น่าจุ่มปลาไหลนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมาจุ่มปลาไหลสักวันหนึ่ง ที่สวยจังเลย ก็เริ่มหมดแล้วครับ ก็คือน่าจะได้สองตัวนะครับผม แต่ที่น่าจุ่มปลาไหลจังนะครับ เดี๋ยวผมมาจุ่มปลาไหลสักวันครับผม โอ้ เหยื่อหมดแล้วไง โอ้ สรุปว่าได้สองตัวครับ เดี๋ยวให้ผมเก็บให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับผม ครับ ก็ผมได้เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ ที่หลาไว้นู่นครับ ฝั่งนู่นครับ แต่ว่าช่องว่างอยู่ที่ผมได้ไฟราวมาเมื่อกี้ ก็คือนี่บรรยากาศรอบๆ นอกนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาจุ่มปลาไหลดูสักทีแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวไหมนะครับ ก็เนี่ยครับ ปลาก็ได้สองตัวนะครับผม นี่ครับ ก็คือได้สักทีแกงพุงปลาแล้วนะครับ พาย่างแกงพุงปลาครับ คราวนี้คือเบ็ดนะครับ เบ็ดราวก็ของผมทำแบบนี้นะครับ ที่อื่นไม่รู้ทำเหมือนผมไหมนะครับ ก็คือเก็บเป็นตับนะครับผม คือมันจะไม่ยุ่งนะครับ อันไหนที่ว่าปลากลืนลงไปในคอ เราก็ตัดเอามาใส่ในตับได้นะครับ คือมันจะไม่ยุ่งนะครับ แลดูอยู่วันนี้ก็จะไม่ยุ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวผมมาแลเต็มเดี๋ยว เนี่ยครับ เนี่ยครับ เบ็ดราวผมนะครับ ก็ความห่างระหว่างตาประมาณเมตรครึ่งนะครับผม ความห่างระหว่างตา เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาชมปลาไหลครับ ก็วันนี้ก็คือลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับ